วัดวชิรธรรมาวาสสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชานุสรณ์ 200 ปี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เป็นวัดสายธรรมยุตที่ตั้งอยู่ติดกับคลองหลวงแพ่ง เขตลาดกระบัง สุดเขตกรุงเทพมหานคร มีเนื้อที่เกือบ 60 ไร่ คณะสงฆ์ผู้ดำเนินการสร้าง มีวัตถุประสงค์ให้วัดวชิรธรรมาวาสแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ของพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลายที่ใฝ่ในธรรมที่มีความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้เข้ามาปฏิบัติธรรม สวดมนต์ ถือศีล ภาวนา ร่วมเผยแพร่กิจกรรมด้านพระพุทธศาสนา รวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่ต่อไป
สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบัง และเราได้รับพระเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสพระอาจารย์ภัทรพลภัททพโรนะครับซึ่งท่านจะมาให้ข้อมูลเพื่อที่จะให้เรารู้จักวัดใหม่ วัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบังแห่งนี้ที่จะกลายเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติธรรมและสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาต่อไปครับ อยากจะขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ให้เล่าถึงประวัติของวัดของเราเนี่ยคร่าวๆหน่อยครับอาจารย์ครับ
ประวัติของวัดวชิรธรรมวาสเริ่มต้นจากคุณแม่ชะแล่มเครือคล้ายได้บริจาคที่ดินจำนวน 9 ไร่ให้กับทางคณะสงฆ์ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 จนกระทั่งมีการพัฒนามาตามลำดับ แล้วจากนั้นเมื่อ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์มีอายุครบ 200 ปีทางคณะสงฆ์ก็มีนโยบายมีโครงการที่จะสร้างวัดถวายรัชกาลที่ 4 จึงได้มาพัฒนาวัดแห่งนี้เพิ่มเติมจากคุณแม่ชะแลมก็ได้ซื้อที่เพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีที่เกือบจะ 60 ไร่ สามารถรองรับผู้มาปฏิบัติธรรมได้มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับในโอกาสข้างหน้า
กราบถามพระอาจารย์นะครับเรื่องของการสร้างโบสถ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยวัดวชิรธรรมาวาสของเราเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างอยู่เลยผมก็เห็นพระอาจารย์เนี่ยมาบุกเบิกลุยตั้งแต่เทปูนลงตอหม้อเลยนะฮะโบสถ์เนี่ยถือได้ว่าเป็นพื้นที่ทำสังฆกรรมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของวัดเลยนะฮะตอนนี้ขั้นตอนของเราไปถึงขั้นไหนแล้วครับพระอาจารย์ครับ
สำหรับการสร้างอุโบสถในวัดวชิรธรรมวาสแห่งนี้นั้นเป็นอุโบสถ 2 ชั้น ชั้นล่างเราจะทำเป็นศาลาใช้ในการอเนกประสงค์ ส่วนชั้นบนก็จะใช้เป็นอุโบสถเพื่อทำการอุปสมบทหรือว่าการบวชเพื่อให้เกิดมีพระสงฆ์ในวัด แล้วก็จะเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกส่วนหนึ่งด้วย ฉะนั้นโบสถ์แห่งนี้ปัจจุบันเราทำไปแล้วประมาณสัก 30-40% ถ้าเรามีเจ้าภาพศรัทธาบริจาคมาเรื่อยๆ ก็คิดว่าน่าจะประมาณสัก 2-3 ปีก็น่าจะสมบูรณ์แบบ
เรามีกิจกรรมอะไรสำหรับสาธุชนญาติโยมที่สนใจใฝ่ในธรรม
เราก็จะเน้นกิจกรรมลักษณะเหมือนมาปฏิบัติธรรม ก็คือใส่ชุดขาวมาสวดมนต์มาไหว้พระมานั่งสมาธิ กิจกรรมนี้ก็จะเกิดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็มีบ้าง เพราะว่าวัดของเรานั้นเป็นวัดสุดเขตแดนกรุงเทพ เป็นวัดแห่งแรกที่จะได้รับแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเสน่ห์ของกรุงเทพเป็นวัดแห่งแรกในสุดเขตแดนกรุงเทพแล้ว ก็อยากจะทำวัดแห่งนี้ให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมเหมือนหลายๆวัดที่กำลัง เจริญรุ่งเรืองในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา อาตมาเองก็หวังว่าอยากจะทำวัดแห่งนี้ให้เป็นอีกหนึ่งที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยให้ญาติโยมที่เข้ามาในวัดมีโอกาสได้มาสวดมนต์มาไหว้พระมานั่งสมาธิ
วันนี้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเลยนะครับญาติโยมจะได้ประโยชน์จากสถานที่แห่งนี้เยอะเลยครับใช้ในการสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาต่อไปครับขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมกุศลใหญ่ในครั้งนี้ด้วยการร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม อุโบสถ พระเจดีย์ กุฏิสงฆ์และโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดวชิรธรรมาวาส โดยสามารถร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาเฟื่องนคร เลขบัญชี 159-0-107-675 และธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาตรีเพชร เลขบัญชี 006-290-9274